พี่ไม่โคตรเฟล็กพี่ไม่โคตรฮอตน้องไม่ปิดทองพี่ก็โดนไฟช็อตคืนนี้วัดกันว่าจะเป็นใครนะพอไปฮอสบ็อกแต่เธอไม่เอ็น
วันนี้พวกเราจะมาตกปลาที่คลองส่งน้ำนะมันปลานิลสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะแต่ยังไม่มีใครรู้สูตรเนี้ยตกได้ปลาน้ำจืดด้วยปลาทะเลด้วยแต่เพื่อนๆถ้าอยากรู้สูตรอะ
อันแน่
อย่าลืมติดตามกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆมาดูหน่อยนะสูตรเนี้ยจะ ตกปลามันขนาดไหน
เจ๋วเลยเจ๋วเลย
สุดยอดนะครับเพื่อนๆโอ้โห
จะมาหรือเปล่าวันนี้
อย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆวัดแบบวัดจนเมื่อยอ่ะ
<laughs> อันนี้ เอ้ยอย่าออกตัวเยอะ
พูดง่ายๆวัดจนเมื่อย
<laughs>
ไงเพื่อนๆมาติดตามเลยนะครับมาตามหน่อย
ออกตัวเยอะเดี๋ยวล้อฟรี <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะเพื่อนนะก็มาหาอะไรสนุกๆทำกันท่านโชคชัยนะครับนะก็มีเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับตอนนี้นี่ก็อยู่ที่คลองส่งน้ำนะครับฝั่งตรงข้ามหน้ามอนะวันนี้นั่งอยู่กัน ใต้สะพานนะครับนะโอ้เย็นสบายนะครับนะ วันนี้ก็จะมาตีทุ่นลอยกับท่านโชคชัยนะวันนี้จะมาเทสเหยื่อสูตรใหม่นะเป็นสูตรพิเศษของท่านโชคชัยนะอย่างที่ท่านโชคชัยบอกเมื่อกี้นะถ้าวันนี้มีผลงานดีนะเดี๋ยวจะแชร์สูตรเพื่อนๆนะก็อย่าลืมกดติดตามนะ รอไปเลยนะเพื่อนนะ คิดว่าวันนี้เนี่ย ได้แจกสูตรแน่นอน <laughs> อ่ะไปลุยกันเลยครับเพื่อน มองเห็นกันหรือเปล่าเนี่ย ไกลเงินทุนเนี่ย
เอา อยู่นะ
เฮ้ย <laughs> หลุดใช่ไหม
หลุด
เออเห็นแล้วจังหวะแบบว่ามันดึงแล้วมันแบบว่า มันจะหนืดๆหน่อยใช่ไหม
ใช่
เออ
เอาใหม่เพื่อนเอาใหม่นะเอาใหม่นะเพื่อน
<laughs>
มันเป็นอันนี้สูตรใหม่นะ
เออ
ไม่ใช่รู้บอกไปก่อน สูตรที่แบบ มันที่เราเองก็รู้เองนะแต่มันเคยทำอยู่มันพัน แต่ปลามันกินดีอ่ะง่ายๆ
ท่านโชคชัยเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาเทสเหยื่อสูตรใหม่ครับนะเขาบอกว่าเหยื่อสูตรนี้เนี่ย
เนี่ยตกปลาทะเลก็ได้ปลาน้ำจืดก็ได้
ปลากินดีนะปลาทะเลก็ได้ปลาน้ำจืดก็ได้นะวันนี้ก็เลยมาลองตกทุ่นเล่นๆกันนะขำๆนะเพื่อนนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่า <laughs> มีเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ไหม
ก็เรื่อง
ต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว
เวลาไปไหน
เนี่ยปลาเข้าดีจริงๆเลยนะแต่วัดไม่ติดนะ วัดให้ติดหน่อยสิอุ้ยอุ้ยหลุด ติดหน่อยสิอุ้ยอุ้ยหลุดว่ะ <laughs> ตัวใหญ่ด้วยเออเห็นแล้ว
โอ้ใหญ่เลยครับผม รู้อีกแล้วครับผม
สายวิ่งนะ
ใหญ่ครับ
เออ เพื่อนๆนะนี่มาแล้วนะ
มาแล้วครับตัวแรกครับแต่มันเล็กไซส์เล็กไปหน่อยนะ
โอ้เมื่อกี้รออยู่ประมาณเกือบ2 นาทีนะผมกดปิดคลิปพอดีเลย
ไม่มาติดอยู่ตั้งนานแล้วมันไม่ดิ
เอาเหรอ
ปลาไม่ไป
เออปลาตัวเล็กนะครับนะ นี่มาแล้วนะแต้มแรกของเราวันนี้นะครับเพื่อนนะ
ตัวแรกเดี๋ยวหาถุงใส่ก่อน
<laughs> เอ้ยไม่แห้วแล้วเออเหยื่อเด็ดเหยื่อเด็ด
หรือว่าเอาเสื้อห้อยดีกว่ามันปลาจะไม่ตาย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวท่านโชคชัยจัดการกับเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ
โอ้ เอาแล้วลากไปแล้ว
เอาอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่แล้วนี่ไงนี่ไง
อยู่
โอ้โห
เป็นไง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 เพื่อนๆครับสุดยอด
สุดยอดสุดยอด
เป็นไงครับเพื่อนๆเหยื่อนี่ยังไงได้วัดแบบปลาน้ำจืดก็ได้พวกปลาทะเลเป็นปลากระบอกก็ได้นะ
โอ้โห นี
แต่สูตรนี่ยังไม่บอกนะ
่
ได้ค่อยบอกทีหลังมาลุ้นกันจะได้สักกี่ตัว
นั่นแน่อันแน่เฮ้ยตัวนี้ไซส์สวยนะเนี่ยฮะ
แรก สวย
ทำไปเล่นไปนะเนี่ยนะ โอ้โหแจ๋วเลยเพื่อนนะแหมเหยื่อสูตรเด็ดนะ เดี๋ยวนะถ้าเกิดหมานๆนะเดี๋ยวผมจะแชร์สูตรเพื่อนๆนะครับนะเดี๋ยวขอดู ฝีมือท่านโชคชัยก่อนนะครับ
นั้นตัวนี้มาแน่นอน
แจ๋ว
ไปเรียกพี่ยักษ์
เอาอุ้ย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  จมไปแล้วนะเมื่อกี้นะ โอ้ยได้อีกแล้วได้อีกแล้วโอ้โห
เป็นไงครับเพื่อนๆเป็นไงครับเพื่อนๆ
สุดยอด โอ้หมาจริงๆครับมาแล้วนะเริ่มไหลแล้วนะหลังจากวัดว่าวไป3 รอบนะ <laughs> มาแล้วนะเริ่มมาเรื่อยๆแล้ว
เป็นไงครับเพื่อนๆสุดยอดไหมครับ
แจ๋วเลย นะ
ไม่ทันจะลงเลย
อุ้ยอุ้ยจมแล้วอยู่ไหม มาแล้วนี่ไง
โอ้ยซ้ายเป็นไงครับ
โอ้โหสวยเลยโอ้โห
ยอดเลยครับ เป็นไงครับเพื่อนๆเป็นไงสุดยอดเลยครับสูตรนี้
แจ๋วเลยเนี่ยฮะโอ้หมานะเนี่ยวันนี้เนี่ยฮะ
นะ สูตรนี้แบบยังไม่มีใครรู้นะเพื่อนๆใคร
นี่สูตรเด็ดใช่ไหม
อยากรู้อ่ะอย่าลืมติดตามอย่าลืมกดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ FC นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดผลงานวันนี้เนี่ยน่าประทับใจ <laughs> นะเดี๋ยวผมจะแชร์สูตรนะสูตรพิเศษของท่านโชคชัยนะครับนะให้เพื่อนๆนะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับนะ ทุ่นอยู่ตรง กลางแดดพอดีเพื่อนๆนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะมองเห็นหรือเปล่านะแต่ว่าในกล้องเนี่ยผมมองไม่เห็นนะแต่ว่าอุ้ยดึงแล้วดึงแล้วจมแล้ว
ปวดฉี่
ปล่อยคันแป๊บเดียวนะ
ปวดฉี่ ฉี่ก็ปวด ขาก็ดึงออก
เอานี่ไงนี่ไงโอ้โหย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบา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 โอ้โหย
เป็นไงครับ
โทฟี่วันนี้มาแล้วเพื่อนๆ
เป็นไงครับเพื่อนๆเป็นไงครับสูตรนี้เป็นไงบ้างครับ
เฮ้ย สุดยอด
สูตรนี้เป็นไงครับเพื่อนๆดูครับสูตรนี้เป็นไงครับ
โอ้โห นินโบครับนินโบ โอ้โห
สุดยอดไหมครับเพื่อนๆ
โอ้โห
เพื่อนๆถ้าอยากรู้สูตรนี้นะอย่าลืมกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
โอ้โหแจ๋วเลยเนี่ยผมเลยอึ้งเลยฮะ
ดูครับ
โอ้โหนินโบครับ สุดยอดครับไม่ผิดหวังครับโอ้โห
ไม่ผิดหวังครับสูตรนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับตรงนี้วัดซ้ายวัดขวาครับ
ไหน เทียบฝ่ามือให้เพื่อนดูนี่เทียบฝ่ามือให้ดูนี่
นี่ครับเพื่อนๆ
ดูไซส์เพื่อนดูไซส์นะนี่ เต็มเต็มฝ่ามือนะทำไปเล่นไปนะ
ดูนะครับฝ่ามือใครใหญ่กว่า
นี่นะ
ดูนะ
เห็นไหมโอ้โหนี่เป็นไงเพื่อนนะเห็นไหม
ดูนะครับ
นินโบนะ โอ้โหแจ๋วเลยอ่ะไอ้ต้องแชร์สูตรเพื่อนๆแล้วแหละแบบนี้นะ
เพื่อนๆสูตรนี่นะ
ฮะ
ยังไม่มีใครรู้นะเพื่อนๆแต่ว่ายังไม่มีใครเคยตก
อันแน่ อันแน่
ไอ้อย่างนี้สูตรนี่ไม่ใช่ตกได้ปลาน้ำจืดอย่างเดียวปลาทะเลก็ตกได้นะเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าลืมกดแชร์กด
นั่นแน่
subscribe ให้กำลังใจด้วยนะครับ
อ้าวมากดติดตามหน่อยครับนะเดี๋ยวท่านโชคชัยจะแจกสูตรนะเพื่อนๆนะ โหสุดยอดเลย
บอกเลยสูตรนี่พี่ใหญ่วัดซ้ายวัดขวาพี่ยังไม่คิด
ตอนนี้น้ำเริ่มแรงนะเพื่อนๆนะ ทุ่นเอาไม่อยู่แล้วครับนะเปลี่ยนแผนท่านโชคชัยนะครับนะ เดี๋ยวจะหว่านแหเล่นๆนะครับสัก 2-3 รอบนะครับนะ แล้วก็มาลุ้นนิดหนึ่งนะเมื่อกี้ท่านโชคชัยก็
น้ำมันแรงแล้ว
โปรยเหยื่อนะหว่านเหยื่อนะล่อปลาก่อนนะ เดี๋ยวจะ เอาแหลงสัก 2-3 รอบก็โอเคละ วันนี้ก็หมานอยู่นะเหยื่อสูตรใหม่นะ แม่เสียดายน้ำแรงแล้วเขาน่าจะเปิดหัวสูบเพิ่มครับปกติก็จะเปิดอยู่หัวหนึ่งนะครับช่วงนี้นะครับแต่เมื่อกี้นี่คือ น้ำนี่ พาทุ่นลอยไปด้วยเลยครับนะน่าจะเปิด2หัวแล้วครับ มาลุ้นท่านโชคชัยครับปากแรกครับดูนี่จะเป็นยังไงนะ ปากแรกจะหมาหรือเปล่านะครับนะ โอ้โห ดูนะน้ำแรงนะดูแหนู่นไหลไปทางนู้นเลย
พี่ปุ๊บปุ๊บครับเพื่อน
อันแน่อันแน่อันแน่
พี่ย้ายกันไหนพี่ปุ๊บปุ๊บเป็นปลาช่อนเปล่า
อันแน่ อาจารย์บอกมีปลาดิ้นเพื่อนนะ ตักเกอร์หรือเปล่า
อันนั้นไม่แน่นะเพื่อน มันรู้กันหน่อยจะเป็นปลาชักเกอร์หรือปลานิล
ตักเกอร์ไม่เอานะ ฮะ 2-3 รอบไปก็มูกันแล้วนะพอแล้ว วันนี้ได้ test เหยื่อแล้วโอเคแล้วนะผมว่านะ เหยื่อเข้าดีเสียดายน้ำแรงซะก่อนนะน้ำไหลก่อนเลยเสียดาย test ต่อไม่ได้ครับเพื่อน ลุ้นแหดีกว่าลุ้นแหดีกว่า ยังดิ้นอยู่เหรอไอ้ยะ นี่มาละมาละอ่ะ เอาแหติด <laughs> โต งานเข้าแล้วเนี่ยต้องลงน้ำอีกแล้ว ท่านโชคชัยบอกว่าปลายังดิ้นอยู่ครับ มันลุ้นยังเป็นปลาอะไรนะดิ้นเก่งขนาดนี้ มาลุ้นลุ้นลุ้น
ไม่รู้หน่อย
ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยฮะ
ยังดิ้นอยู่ปากแข็ง
เอายังดิ้นอยู่เอาติดอีก <laughs> มีอุปสรรคนิดหน่อยนะ
อุ้ยดิ้นอยู่ เยอะนะ
อ่ะเขาบอกปลาดิ้นเยอะเลย จริงหรือเปล่าเนี่ย
แพ้ไหม
ฮะ
แพ้ไหม
กลัวว่าจะเป็น ปลานิลตัวเล็กอะสิช่วงนี้ปลานิลตัวเล็กเยอะ ลูกปลาเยอะ นี่ มาแล้วตัวหนึ่งนะนี่ไหมไซส์นี้แหละผมว่านะ ไซส์นี้เยอะ2 นิ้ว <laughs> เล็กนิดเดียว
มีไซส์ใหญ่ด้วยนะ
ไอ้ยะไซส์ใหญ่ก็มีเหรอ
แต่ว่าจะลุ้นนะมาลุ้น
เอาดูดิดูดิเป็นปลาอะไรนะ
เอาตีเดียว
ติดอีกแล้ว ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย
ปลาเต็มแหเลยนะ
ปลาเต็มแหเลยเหรอ
อันนี้เล็กเทียบเลยครับ
เอาวงใส่ปลาตัวเล็กนะ นี่เป็นแหได้นะตาถี่นะเพื่อนนะ3 เซนนะครับ เพราะนั้นตัวเล็กๆเนี่ยมาด้วยหมดละ
เพื่อนน่าจะเกิน10นะ
<laughs> ไป10 ตัวเลยเหรอ
เกิน 10
โอ้ยรอบเดียวพอแล้วอย่างนั้นนะปลดไม่ไหว
ไม่น่าจะเกิน10นะ
<laughs> โอ้ย ถ้าตัวเล็กเยอะเกินก็ปลดไม่ไหวแล้วครับ
อุ้ยปลาดุกได้ปลาดุกตัวใหญ่ด้วยตัวนึง
ปลาดุกปลาดุกเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยแกจะออกแล้วแกจะออกแล้ว
โอ้โหนั่นไงนั่นไง มาแล้วมาแล้ว
ตัวใหญ่นะครับ
นี่นี่อุ้ยปลาดุกตัวใหญ่
กำลังจะออกพอดีเลย
โอ้ยกำลังจะหลุดพอดีเลยนี่ออกมาครึ่งหัวแล้ว โอ้โหหมานจริงครับปากแรก
ปากแรกครับเป็นไงครับเพื่อนๆมีปลาดุกด้วยครับ
สุดยอดสุดยอด โอ้โห เหยื่อก็เด็ดนะนี่หว่านแหก็หมานะโอ้โหคนนี้นะ โอ้โห
เป็นไงครับเพื่อนๆยอด
โอ้ดูปลาดุก โอ้ไซส์สวยเลยนะ ฮะ
กำลังจะออกนะ
กำลังจะออกเลยออกมาครึ่งหัวแล้วอ่ะ
ออก
ระวังระวังระวัง แหมนี่ไซส์กำลังย่างเลยนะเนี่ยตามร้านส้มตำนะไซส์นี้เลยเพื่อนๆนะ โอ้โห เหลืองนวลเลยครับเหลืองนวลเลยดู
โอ้โห ไงสุดยอดเลยเพื่อนๆเนี่ยปลานิลเป็น10
โอ้โห ปลานิลอีกเยอะเลย <laughs> ไหวหรือเปล่าเนี่ยปลดไหวหรือเปล่า
จะถอดปลาไว้หรือเปล่าแค่นั้นเลย
นะ ดูหน่อยนี่ดูหน่อยนี่เอาปลดตัวใหญ่เพื่อนดูหน่อยนี่
โอ้ได้เบ็ดมาด้วยนะครับไม่รู้เบ็ดใคร
อ้าวได้ลอกมาด้วย
ไปลอง
แถมรอกนะ หว่านแหแถมรอกนะไปแล้ว หนึ่งตัว ไปแล้วเอาแต่ตัวใหญ่ๆพอตัวเล็กก็ปล่อยโอ้โหปลานิลเป็น10เพื่อนๆ
10ครับ
เป็น10เลยครับเยอะมาก แต่ว่ามันไซส์เล็กครับ2 นิ้วครับ โอ้โหเยอะ
กำลังทอด
อ่ะดู
ทั้งตัว
ทอดทั้งตัวเลยนะทอดกรอบเลยนะ อ่ะนี่ดูเอา โยนเข้าโยนเข้าเลย
อุ้ยบานเลยนะครับ
โอ้โห เออเราไม่น่านั่งตีทุ่นอยู่ตั้งนานนะเมื่อกี้นะ
ว่าเราตีเหยื่อไปแล้วไงเราตีเหยื่อแล้วปลาเล็กก็เลยมากิน
เอาดูอ่ะเดี๋ยวท่านโชคชัยก็ปลดก่อนนะเพื่อนนะโอ้โหต้องเคลียร์อีกสักแป๊บหนึ่งเลยนะ มาต่อครับเพื่อนนะก็ เดี๋ยวหว่านกันอีกสักรอบหนึ่งพอแล้วนะเพื่อนนะเพราะว่าปลาตัวเล็กมันเยอะนะครับนะ ลองหว่านเช็คหมายดูเล่นๆนะครับสนุกๆนะครับนะอ่ะเดี๋ยวมาดูว่ารอบสุดท้ายนี้ ท่านโชคชัยจะฝากผลงาน มากน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อน ไปตรงนู้นเลยเหรอโอเคมาจัดมา นู่นเดินไปนู่นแล้ว
พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
แต่ไม่ค่อยบานเท่าไหร่นะ
นะท่านโชคชัยบอกแหไม่ค่อยบานนะเดี๋ยวมันลุ้นนะ จะมีปลาเข้าหรือเปล่า
นี่เลย
ไม่มีดิ้นเลยเหรอ
เจอปลาสลิดตัวนี้แล้ว
ยังไงเออยังไงยังไงเห็นแล้วหนึ่งตัวน่ะ
อุ้ย
อุ้ย
ปลาใหญ่เหมือนกัน
อุ้ยโอ้โห นี่ไง
ปลาช่อนด้วยปลาช่อนด้วย
ปลาช่อนด้วยปลานิลด้วยปลาสลิดด้วยเพื่อนๆโอ้ย มาใกล้ๆเลย โอ้โหสุดยอด โอ้โหวันนี้นี่ top form มากอ่ะฮะ
เป็นไงครับเพื่อน
หว่านสองรอบนี่ รอบแรกปลาดุกรอบสองนี่ปลาช่อน
ได้ปลาช่อนมาด้วยครับ
<laughs> โอ้นี่ปลาช่อนตัวเล็กเออลูกปลาช่อนเออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
น้ำครับ
เฮ้ยโอ้ยหมานหมานหมานแน่เสียดายไม่ลูกปลาช่อนเออ
ไซส์ใหญ่นี่นะครับ
โอ้นี่ครับได้ปลานิลไซส์ใหญ่นะ นี่นะ4-5 นิ้วนะตัวนี้นะเล็กกว่าตัวเมื่อกี้หน่อยหนึ่งนะครับนะตอนที่ตกได้นะ โอ้ยหมานจริงนะวันนี้
เป็นไงครับเพื่อนๆ
โอ้เหยื่อก็เด็ดนะหว่านแหก็หมานนะ ไปละล่วงแล้วอ่ะ นี่
เป็นไงครับ
นะเห็นไหม
สุดยอดไหมครับ
ไม่เล็กนะเพื่อนนะโอ้โห
เอาขออีกรอบนี้แล้วกัน
นะอีกรอบเหรอเอาปลาสลิดไปไหนแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่
เอานี่ไงปลาสลิดเอาชวนเพื่อนหน่อย เออเห็นอยู่ นี่ปลาสลิดตัวหนึ่ง <laughs> โอเค แถมอีกรอบหนึ่งนะ
แถมให้เพื่อนๆอีกรอบหนึ่งนะ
แรงใจมาแรงใจมานะโอ้โหหมาเนี่ย แหม่ นะเดี๋ยวรอชมกันนะเพื่อนนะ จัดให้อีกรอบหนึ่งนะ
แถมเพื่อนๆรอบสุดท้ายรอบหนึ่งนะ
หมายแตกแล้วมั้ง <laughs> รอบนี้จะปลาจะเข้าหรือเปล่าหมายแตกหมดแล้ว
แต่หอยไม่ต้องพูดถึงนะเพื่อนๆนะหอยเยอะมาก
โอ้หอยเยอะนี่ให้เพื่อนดูนะนี่โอ้โหเต็มพื้นนะครับหอย นะ
หอยขมใครจะกินหอยขมอะไรเนี่ยโอ้โหมาเอาฟรีได้เลยนะ
หอยเยอะเลยครับ
เพื่อนๆพร้อมยัง
นะ มาพอแล้วมารอบสุดท้ายมาแถมหน่อย ไปไหนแล้วนะไปไหนแล้วนะ
พร้อมยัง
โอเค
พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ แจ๋ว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  ทิ้งทวนหน่อยทิ้งทวน
เอาเพื่อนรอบสุดท้ายแล้วนะ จะไปแล้วหมดเวลาแล้วนะ
หมดเวลาแล้วนะโอเคครับนะ เดี๋ยวท่านโชคชัยก็ต้องไปทำธุระต่อนะครับนะวันนี้ก็ มาเช็คหมายสนุกสนุกนะมาเทสเหยื่อมาเช็คหมายนะครับก็ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะ นี่ ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย เอาน้ำนิ่งเหมือนเดิมแล้วนะเพื่อนๆตอนนี้น้ำเริ่มนิ่งแล้วนะครับนะเมื่อกี้น้ำยังแรงอยู่เลยนะ เป็นไงเป็นไง
ไม่มีดิ้นเลยครับ
ไม่มีดิ้นเลย <laughs> อ่ะ
พอแล้วครับเพื่อนๆ
โอเคอ่ะพอแล้วนะเงียบนะรอบนี้เงียบเพื่อนๆนะมีแต่ขยะนะครับนะอ่ะพอแล้วครับนะก็เดี๋ยวไปดูผลงานปลารวมกันครับ โอเคเพื่อนๆนะก็เดี๋ยวมาดูผลงานปลารวมกันนะตอนนี้นี่ผมใช้โทรศัพท์ท่านโชคชัยถ่ายนะโทรศัพท์ผมนี่แบตหมดครับ นะ นี่นะครับก็ปลานิลเยอะเลยนะไซส์สวยๆนะครับนะแล้วก็นี่นะได้ปลาดุกมาด้วยโอ้โห แจ๋วเลยอ่ะวันนี้นะ ก็สำหรับเหยื่อสูตรใหม่นะครับเดี๋ยวจะแชร์ให้เพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับผมนะ โอ้โห วันนี้ก็ประมาณ1ชั่วโมงนะครับนะ แจ๋วเลยนะประมาณ20แต้มได้นะครับนะ อ่ะโอเคครับผม
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้แค่นี้ก็เนาะเพื่อนๆเพราะว่าหมดเวลาพอดีต้องทำธุระต่อ เพื่อนๆ ที่มาชม อย่าลืมกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อนๆยังไงแค่นี้ลาก่อนนะครับเพื่อนๆบ๊ายบาย
โอเคครับผมลาไปกับท่านโชคชัยแล้วเพื่อนๆนะ
โอเคครับ โอเค
สวัสดีครับ